สวยนะ 127 PTZ สรุปว่าอเมริกันเนี่ยอ่าน
ครับ
Z หรืออ่าน Z
Z ครับ
แล้ว Z อ่ะ
Z นี่ผมน่าจะทางยุโรปแล้วผมไม่แน่ใจ
เหรอ
เอเชียหลายๆประเทศก็จะอ่าน Z
เออ
แต่อเมริกาจะเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าอยากที่จะแตกต่างกว่าคนอื่น
เหรอ
ก็อย่างเงี้ย C Z ใช่ไหม
เออ
ทางยุโรปทางเอเชียก็จะวัดเป็นเซนเป็นเซน
เออ
ที่นู่นจะวัดเป็นนิ้ว
เออ
ความสูงที่นี่เป็นเซนที่นู่นก็จะเป็น
ฟุต
นิ้วเป็นฟุต
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือจุกจิกจุกจิกไม่เอาไม่เหมือนใครความเร็วเป็นไมล์ที่นี่เป็นกิโล
เออ เออ
อะไรประมาณนี้อยากแตกต่าง
ยุโรปเป็นกิโลนี่
ใช่ก็อเมริกาอยากแตกต่างเป็นไมล์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมไม่ทำรถขับกลางไปวะ
ก็เมืองไทยมีแล้วก็เลยไม่ทำไงเขาไม่อยากเหมือน ตุ๊กตุ๊กแมคลาเรนตัวขับกลางนี่ก็ก๊อปตุ๊กตุ๊กไทยไปนะ
มึงก็พูดซะเสียจริง
เออนั่งกลางนะเว้ยทำมานานแล้วประเทศไทย
นี่ล่าสุดผมไปดูข่าวเมื่อคืนก่อนนอน
ครับ
ประธานาธิบดีคนล่าสุดบารักโอบามา
อ่า
ไม่ใช่บารักโอบามาโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
จะสร้างกำแพงกั้นขอบชายแดนประเทศเม็กซิโก
ถูกต้องเขาแผนก็มานาน
สร้างสูงกว่าเดิมด้วย
แผนก็มีมานานแล้ว
เขาจะ
สร้างคือเขาจะสร้างสูงแค่ไหนก็ตามแม่งขุดดินมุดกำแพงมาอยู่ดี
ก็ใช่ไงก็ไม่เข้าใจ
<laughs> เออ
เขาจะสร้างสูง20ชั้นน่ะ
อ่า
แล้วเขาลืมไปหรือเปล่าว่าข้างล่างเนี่ยมันขุดได้
<laughs> ใช่
แล้วทุกวันนี้ไม่ต้องขุดหรอกทุกวันนี้มีอุโมงค์ข้ามมาเลยนะ
ถูกมันก็มีก็เรียกว่า
บ้านคนน่ะ
เขาก็มีมาเฟียก็ทำกันอยู่แล้ว
และไอ้อุโมงค์นี้กูว่ารัฐบาลก็รู้นะ
รู้แม่ทำไมไม่รู้
แต่ต้องหลับตาข้างหนึ่ง
ประมาณนั้น มีเขาเรียกผลประโยชน์กันไป127ณัฐพงค์ ทรัพย์มานพพันธ์ครับ PTZ Racing Shop BS MRX ครับเมื่อวานวิ่งไป 15.0 วันนี้มาลองใหม่โอ้ย 9.735 ครับ
9.735
9.7 ตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับในรุ่นของ Super Revo
SuperRevo กับ Hilux Pro ครับจิมมี่
ครับ
จะกลับมาจัดอันดับอีกทีในช่วงเวลา 19:40 น.
อ้าว
เป็นต้นไปครับ